พี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องก็สิขอบอกอีกเทื่อนึงเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ยังบ่ฮู้ว่าวิธีรักษาแบบบ้านๆแบบสไตล์สาวหม่องรักษาจั่งใดเนาะพี่น้องค่ะ เริ่มกันเลยเนาะค่ะ อันดับแรก พื้นหม่องนี้ สาวหม่องมีแต่หญ้าหญ้าเต็มติดเงาติดโคน สาวหม่องก็ลกหญ้าออกเลยพี่น้องนี่ลกแบบนี้ค่ะลกอ้อมๆลกอ้อมๆเหงาเพิ่น แล้วก็เปิดระบบรากพี่น้องเห็นบ่ หากที่สี่มาจังซี่นะคะ เปิดระบบรากออกให้เพิ่นรากเพิ่นถูก ถูกแสงแดดถูกอากาศ บัดนี้ สาวหม่องก็ลกหญ้าออกเบิด โพนนี่เลยค่ะอันนี้มันโป่งไหมเลยพี่น้อง บัดนี้สาวหม่องก็บักยกฟืนออมต้นเลยค่ะระยะฟืนฟืนหม่อง นี่ ทรงภูมิทรงภูมิหอดใสสาวหม่องก็ฟืนออม